คนทักเยอะมาก มันเยอะเกินไปแล้วอะเขาบอกว่ากิฟหน้าตาเหมือนน้องเบธใน Queen's Gambit ค่ะ ทีนี้เนี่ยกิฟก็เลย ตั้ง status เล่นๆใน Facebook ประมาณว่าเนี่ยทักกันเยอะขนาดเนี้ยเดี๋ยวก็ cover เป็นน้องเบธซะเลยนี่ ปรากฏว่าคอมเมนต์ถล่มทลายมาก เอาก็เอา สำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูนะคะ The Queen's Gambit เนี่ยเป็นซีรีส์ใน Netflix ที่เกี่ยวกับเด็กกำพร้าคนหนึ่งชื่อว่า Beth แล้ว Beth เนี่ยเป็นอัจฉริยะด้านหมากรุก ซึ่งในหนังมันวางเฟรมในลักษณะที่ว่าหมากรุกเนี่ยเป็นเกมของผู้ชาย ในขณะที่น้องเบธเนี่ยเป็นผู้หญิง และน้องเบธเขาก็มีเป้าหมายว่าจะเป็นที่หนึ่งในโลกอะไรประมาณเนี้ยเป็นซีรีส์ที่สนุกมาก เป็นซีรีส์ที่ Rotten Tomato ให้ 100% เต็มเลยมั้งถ้าจำไม่ผิด แล้วก็เพิ่งจะทำลายสถิติซีรีส์ที่มีคนดูมากที่สุดตลอดกาลของ Netflix ทีนี้ตอนแรกค่ะ ตอนแรกกิฟก็ว่าจะปล่อยผ่านไปแล้วแหละ แต่ว่าก็มีพี่ช่างภาพคนนึงที่กิฟรู้จักชื่อพี่โอ๊ตหรือว่าที่ใครๆก็รู้จักเขาในนามโทมัสเชลบี้ หรือว่าพี่โอ๊ตอารี พี่โอ๊ตเขาก็มาคอมเมนต์ในโพสต์นั้นนั่นแหละบอกว่าอยากถ่าย please กิฟก็เลยคอมเมนต์เล่นๆไปว่าอ่ะพี่นัดวันมาสิอะไรเงี้ย ปรากฏว่าพี่เขาเอาจริง <laughs> กิฟว่าทุกคนน่าจะพอเดาได้นะว่ากิฟเป็นคนชอบอยู่หลังกล้องมากกว่า เวลาถ่ายภาพอันนี้ไม่นับไม่มั่นใจในหุ่นตัวเอง คือกิฟเป็นคนสูงก็จริง แต่ว่ากิฟไม่ใช่คนผอมนะคะ ค่อนไปทางน้ำหนักเกินด้วยซ้ำแค่ว่าคนอาจจะดูไม่ค่อยออก เพราะว่าเรียกว่าไงอะเขาเรียกว่าอะไรหุ่นแบบหุ่นแบบเนี้ย ชื่ออะไรนะ ตัวจะตันๆแล้วก็ขาเล็กๆ ไหนจะเรื่องโพสท่าอีกแบบนิ้วก็ไม่ค่อยสวยต้องมาทำท่านี้อะไรเงี้ย คือพูดตรงเลยคือกิฟกังวลมากๆ <laughs> แต่ก็แบบก็อยากลองอ่ะอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะออกมาเป็นยังไง วันที่ถ่ายเนี่ยกิ๊บก็มีพี่ช่างแต่งหน้ากับช่างผมมาช่วย พี่ช่างผมเนี่ยคือพี่มาม่าซึ่งเป็นรุ่นพี่ที่คณะของกิฟเองนะ ส่วนพี่ที่แต่งหน้าเนี่ยก็คือพี่จูน เกิดมากิฟไม่เคยนั่งให้มีใครแบบแต่งหน้าทำผมให้ขนาดนี้มาก่อน อย่างตอนรับปริญญากิฟก็แต่งตัวเองเป็นความรู้สึกที่แปลกอ่ะแบบ ทุกอย่างมันแปลกไปหมดเลย location ที่ไปถ่ายกันเนี่ยก็คือ The Garrison เป็นร้านที่กลางวันเป็นคาเฟ่แล้วก็กลางคืนเป็นบาร์ตกแต่งสไตล์เก่าๆ เหมือน Irish bar เรียกว่างี้ได้ไหม เห็นเขาบอกว่าเฟอร์นิเจอร์เนี่ยคือขนขึ้นเรือมาเลย คือบรรยากาศเป็นร้านที่บรรยากาศดีอ่ะเอางี้พี่โอ๊ตก็ติดต่อไปแล้วก็เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปกัน อยากดูแล้วสิ ไปดูเบื้องหลังกัน ช่วงระหว่างที่ถ่ายเนี่ยความรู้สึกที่ก็เกรงอ่ะ <laughs> ก็เกรงตามปกติ แต่สิ่งหนึ่งที่พี่เขาทำแล้วกิฟสังเกตได้แล้วมันมีผลกับกิฟก็คือ พี่เขาจะคอยชมตลอดว่าแบบสวยมากเลยกิฟสวยสวยแบบสวยมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีนะกิฟว่าคือกิฟเคยดูคลิปเกี่ยวกับการถ่าย portrait ของฝรั่งเนี่ยเขาจะเรียกสิ่งนี้ว่า positive encouragement การที่ช่างภาพคอยชมเขา มันจะช่วยทำให้เขามั่นใจขึ้น ทีเนี้ยพอนางแบบมั่นใจขึ้นภาพมันก็จะออกมาดีขึ้น อันนี้เรียกว่าเรียนรู้จากประสบการณ์ตรงเลย มันก็น่าคิดเหมือนกันนะ ถ้าเราจะไปถ่ายนางแบบคนอื่นแล้วเราหัดเป็นนางแบบซะเองเนี่ย เราจะได้รู้ว่านางแบบรู้สึกไง แล้วก็โชคดีอีกอย่างคือพี่จูนที่เป็นพี่ช่างแต่งหน้าเนี่ย เขาคอยเหมือนช่วย direct ว่ากิฟต้องทำมือยังไงอ่ะไหนผ่อนคลายมือซิต้องแบบ ยังไงอะไรว่าไปก็เลยสบายขึ้น เพราะว่า กิฟ pose ไม่เป็น กิฟก็ไม่แน่ใจนะว่าคลิปนี้จะได้สาระอะไรหรือเปล่าแต่หวังว่ามันจะ entertain ทุกคนได้นะ ลองดูลองดูเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้าง คลิปนี้ก็ต้องขอบคุณพี่โอ๊ตช่างภาพนะคะ พี่มาม่าที่ช่วยทำผม พี่จูนที่ช่วยแต่งหน้า แล้วก็ร้าน The Garrison วันนี้มีเรื่องมาแชร์เท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้า